ก็เลยบอกญาติที่บ้านนะคะว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า จึงรีบพาไปที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสิชลนะคะ ทีนี้ทางแพทย์เวรห้องฉุกเฉินนะคะ ก็สั่งให้ตรวจโควิดแบบเร่งด่วน ปรากฏว่าผลเป็นลบนะคะ จึงเข้าประเมินอาการทันทีเลย ผู้ป่วยตอนนั้นเนี่ยสภาพนะคะคือดูอ่อนเพลียมากนะคะ คือหน้าซีดปากแห้งคอแห้ง ชีพจรก็เต้นเร็วด้วยความดันปกติ ตรวจบริเวณหน้าท้อง ท้องน้อยโต กดเจ็บนะ คือถ้ากดเนี่ยเจ็บไปทั่วท้องเลยนะคะ จึงสั่งให้งดอาหารและน้ำ เปิดเส้นให้น้ำเกลือ จองเลือดนะคะ แล้วก็เอาเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยแบบมือถือมาตรวจนะคะ พบว่าเอ้าข้างในมีก้อนในท้องขนาดใหญ่นี่นา สงสัยเบื้องต้นทันทีนะคะ ว่าน่าจะเป็นก้อนในรังไข่นะคะขั้วบิดพันกัน ใกล้แตกแล้ว จึงรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชนะคะ ให้ส่งผู้ป่วยเตรียมตัวพร้อมผ่าตัดทันที ก้อนรังไข่ขั้วบิดสามรอบนี้นะคะ เจอไขมัน เจอเส้นผมกระจุกอยู่ แล้วก็เจอเล็บด้วย เมื่อเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ทีมแพทย์ผ่าตัดเนี่ยคือคุณหมอเนี่ยก็ให้ดมยาสลบนะพี่เคนโด
ครับ
ทีมพยาบาลเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยปฏิบัติการเสมือนว่าผู้ป่วยอาจจะติดโควิด สิบเก้า ก็ต้องใส่ชุดป้องกันอย่างเต็มที่นะอ่าเมื่อเปิดท้องก็พบก้อนขนาดใหญ่ประมาณ สิบสอง เซนติเมตร สีมันจะดำคล้ำๆหน่อย เป็นก้อนรังไข่ที่ขั้วบิดพันกันสามรอบนะคะ จนก้อนขาดเลือดไปเลี้ยง มีบางส่วนนะคะของก้อนนะคะ เยื่อหุ้มเริ่มปริแตกด้วย คือมันมีเลือดซึมไหลออกมา มีน้ำเหลือง มีเลือดในอุ้งเชิงกรานนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยซีซี จึงรีบตัดเอาก้อนเนื้อออก ตรวจสอบรังไข่อีกข้างนะคะ ก็พบว่าตัวมดลูกเนี่ยยังปกติ ก็ทำความสะอาดเย็บปิดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อเอาก้อนออกมาผ่าดูก็พบว่ามีเส้นผมเป็นกระจุกอยู่เต็มก้อนเลย ผสมกับไขมัน เศษกระดูกอ่อน มีเล็บ มีฟันผสมอยู่ ถ้าเป็นความเชื่อบางคนเนี่ยอาการแบบนี้นะคะพี่เคนโด อาการที่ปรากฏอาจคิดว่าอาจจะโดนของหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
เป็นคุณไสยหรือเปล่า
ครับ
ทั้งๆที่ความจริงก็คือว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ นี่คือคุณหมอบอกนะ บอกว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ที่มีเซลล์ที่สามารถเจริญเติบโตไปเป็นเส้นผม
ฮะ
เล็บ ฟัน ไขมันอยู่ผิดที่ ไม่ใช่เรื่องของไศยศาสตร์ การตรวจอัลตราซาวด์ในช่องท้องวินิจฉัยโรคได้ไม่ยากนะคะ ทีนี้ข้อมูลจากเพจ Facebook ใกล้หมอจิ๋มอ่ามีการระบุข้อมูลของ Dermoid Cyst นะคะ นี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ถือว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ หรือซีสที่รังไข่ชนิดหนึ่งนั่นเอง Dermoid Cyst ค่ะ คือโรคที่มีความผิดปกติของเซลล์ที่สามารถพัฒนาไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ มาอยู่ที่รังไข่ตั้งแต่แรกเกิด แล้วก็มีการพัฒนาหรือว่าถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยบางอย่างทำให้เจริญไปเป็นเซลล์ผิวหนัง เส้นผม ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน ฟัน หรือกระดูกได้ ทั้งนี้ Dermoid Cyst นะคะ สามารถพบได้หลายขนาดค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งเซนติเมตรถึง สามสิบเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูวิธีการรักษาเขาบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นนะคะ สาเหตุเกิดจากเนื้อเยื่อชั้นหนึ่งของร่างกาย ที่ตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องเจริญไปเป็นเซลล์ที่ผิวหนัง แต่ว่ากลับเกิดการเจริญเติบโตที่ผิดที่ แทนที่จะอยู่ภายนอกร่างกาย แต่กลับเข้าไปเจริญเติบโตในช่องท้องที่บริเวณรังไข่ จึงทำให้พบว่าภายในรังไข่เนี่ยมีน้ำมันจากต่อมไขมัน มีเส้นผม หนังศีรษะ หรือแม้กระทั่งฟันอยู่ภายในด้วย ซึ่งความผิดปกตินี้นะคะเกิดขึ้นในระยะแรกๆของการเจริญเติบโตของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะของซีสต์กันสักหน่อยนะคะ จะเป็นก้อนกลมๆค่ะคุณผู้ชมอาจจะเป็นปอยผม เล็บกระดูกหรือไขมันอยู่ภายในนะคะ ไม่ค่อยมีอาการนะคะ หรืออาจจะมีการปวดท้องน้อยข้างใดข้างหนึ่ง หรือรู้สึกว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันจะหนาผิดปกติ หรือมีก้อนในท้องใครนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าปวดแบบนี้แล้วก็เจอเนื้องอกแบบนี้เนี่ยก็ควรที่จะไปพบแพทย์ให้สูตินารีแพทย์นี้นะคะ ตรวจดูนะคะเพื่อความละเอียด มีแค่การผ่าตัดเท่านั้นอย่างที่บอกไปที่รักษาโรคนี้นะคะ ไม่มีการทานยา ไม่มีการฉีดยาอะไรทั้งสิ้น แล้วก็คุณหมอผู้ทำการผ่าตัดนี่ก็จะต้องระวังเพื่อไม่ให้ซีสต์เนี่ยมันแตก
ครับ
เนื่องจากหากมีเศษเล็กๆหล่นลงไปในท้องก็อาจจะเป็นซ้ำได้ โรคนี้ส่วนใหญ่นะคะเขาบอกว่าไม่ใช่มะเร็งไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ใช่เนื้องอกร้ายแรง แล้วก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้น้อยมาก ถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยก็สามารถเป็นมะเร็งได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะพี่เคนโดค่ะ
ครับอ่ะก็โล่งอกสรุปนะฮะไม่ได้มีอะไรคุณไสยไสยศาสตร์อะไร
อืม